เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปรับขาย ไอ ดี เกม ขาย ไอ ดี เริ่มต้นราคาถูก เริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อน รับทุกแบบราคาสวยพร้อมจบ ระวังผู้แอบอ้างเพจด้วยนะครับ เพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อน เพจจริงผู้ติดตาม ห้าหมื่น กว่าคนขึ้นไป เพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆในไทย ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม
Chegou a hora,
ก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับใน
Chegou a hora,
ส่วนคลิปนี้เนี่ยนะครับพี่จะมาสอนรับของฟรีในส่วนเซิร์ฟพม่าเลยนะครับวันนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือหลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าเขารับของฟรีอะไรกันนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟเลยแล้วก็ที่สำคัญไม่โดนแบน
solta o som.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเพราะว่า จี เอ็ม บอกแล้วถ้ารับของจากอ่าเซิร์ฟเพื่อนบ้านเนี่ยอย่างเช่นพม่าเนี่ยก็คือรับของฟรีได้เลยแล้วก็จะเข้าในส่วนเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอยู่ในรหัสหลักเราเลยนะในส่วนนี้เนี่ยเซิร์ฟหลักเอ้ ไอ ดี หลักนะครับพี่รับไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะเอา ไอ ดี ลองไปกดรับให้ดูมาสอนวิธีการกดรับกันนะครับว่าจะรับยังไงนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยถ้าใครดูคลิปนี้ไม่จบเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในแล้วก็จะมาสอนรับเพชรนะวิธีการรับเพชร หนึ่งหมื่น เพชรเนี่ยรับยังไงนั่นเองนะครับบอกเลยว่าได้เยอะจริงๆนะครับผมเนาะทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามารับเพชรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนนี้นะครับผมเนาะก่อนจะไปดูของฟรีในส่วนเซิร์ฟเพื่อนบ้านนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับในส่วนนี้ก็คือต้องขออธิบายก่อนนะสำหรับเพชรตัวนี้นะครับคือเป็นรางวัลรายเดือนสิงหานั่นเองนะครับเป็นอ่า Free Fire Creator นั่นเองนะครับใครที่จะได้แบบนี้เนี่ยต้องมี YouTube นะครับ ห้าพัน ผู้ติดตามขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปทำเรื่องสมัครในส่วน Free Fire Creator Creator Free Fire Thailand นั่นเองนะครับก็คือมันจะมีแบบยังไงแบบกรอกสมัครใบสมัครนะครับถ้าเราผ่านเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่ทำภารกิจแล้วก็จะมีลุ้นได้รับเพชรฟรีๆแบบนี้เลยนะครับใครที่มีช่อง YouTube นะครับใครทำ YouTube สาย Free Fire อยู่ก็ไปสมัครดูได้นะครับเผื่อผ่านแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้เพชรแบบพี่นะครับมาเดี๋ยวพี่ขอกดรับไปเลยแล้วกันนะครับผมไปกดรับไปเลยเรียบร้อยครับผมรับเรียบร้อยสำหรับเพชร หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรฟรีๆนั่นเองนะครับพี่ได้รับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเพชรพี่เข้าแล้วเรียบร้อยนะครับตอนแรกพี่มีอยู่ สามหมื่น นะสาม สามหมื่นหรือ สองหมื่น วะ สองหมื่น มั้งนะครับตอนนี้มี สี่หมื่นห้าพัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเพชรฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็พี่ฝากอีกเรื่องนึงนะครับผมสำหรับกิจกรรมสายฟรีเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คืออ่าใครที่เก็บโทเค็นครบแล้วนะครับคือสามารถแลกได้เลยก็จะเป็นไม้เบสบอลตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นไงสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม top up เลยนะครับนี่นะครับ top up รับชุดบอลฟรีๆนั่นเองครับเติมครบสองเก้าเก้ารับทั้งหมวกกางเกงถุงเท้าอ่ามีรองเท้าไหมเนี่ยนะครับผมแล้วก็เสื้อนั่นเองนะครับ อ่าก็จะเป็นธีมแดงขาวนั่นเองเนาะรับเสื้อบอลสุดเท่นะครับใครที่อยากได้ก็เติมครบสองเก้าเก้านั่นเองเหมือนรับฟรีนั่นแหละนะครับเพชรก็เป็นของเราอยู่ดีนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับในส่วนกิจกรรมอ่าตรงนี้นะครับกิจกรรมโมโคล่างสองเนี่ยตอนนี้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละนะครับพี่ก็อัดคลิปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมก็ตอนนี้น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอกดข้ามเอาโทเค็นก่อนนะครับผมในส่วนนี้นะครับกดข้ามก็คือจะได้สิบห้าโทเค็นนะครับส่วนถ้าเราเล่นเนี่ยนะครับ เล่นกิจกรรมตัวนี้เนี่ยยิงยิงแมลงตัวนี้นะครับผมนะเราจะได้แบบสุ่ม drop โทเค็นเลยนะครับจับเวลาถอยหลังยี่สิบ วินั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับว่ารับยังไงนะสำหรับของฟรีในส่วนเซิร์ฟเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผม
ก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Spin Easy เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับฟรีๆอีกสองร้อยบาทหรือสองร้อยเครดิตเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้นะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยรีบๆด่วนๆเลยนะครับผมพอกดลิงก์เข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับนี่นะครับจากนั้นก็รอสักครู่แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมจากนั้นให้กดกลับมาหน้าแรกนะครับแล้วก็นะครับเลื่อนมาข้างล่างแล้วก็กดที่เติมเครดิตหรือเติมเงินตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยโอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนั่นเอง แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามข้อมูลน้องเลยแต่พี่แนะนำคือเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆอีกสองร้อยเครดิตเลยนะครับหรือสองร้อยบาทนั่นเองนะครับจากนั้นก็กดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับอ่าพอโอนเสร็จ นะครับผมกดตรวจสอบยอดนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมจากนั้นให้เราเนี่ยนะครับผมก็สุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงได้เลยนะครับแล้วก็หรือว่าจะสุ่มตู้สุ่ม Free Fire ของแรงมหาสนุกได้เลยนะครับผมก็เห็นว่าตอนนี้เว็บยังบั๊กอยู่รีบๆเลยนะครับผมนะครับโปรโมชั่นรับสองร้อยเครดิตฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ
โอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในส่วน ไอ ดี รองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไอ ดี รองก็พี่เล่นหลาย รหัสนะครับผมเนาะ
We all deserve the truth.
คือทำตามพี่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ของฟรีในส่วนเซิร์ฟเพื่อนบ้านเราย้ำว่าไม่โดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทีนี้ขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เรากดมาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่เปลี่ยนภาษานะครับผมให้เราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาพม่านะครับตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะเนี่ยติ๊กตามพี่ได้เลยแล้วก็กดตกลงไปได้เลยนะครับแล้วก็กดตกลงอีกทีนึงนะครับปึ๊บนะครับจากนั้นก็ปัดเกมเนี่ยออกเลยนะครับปัดหน้าจอเกมไปปึ๊บเหมือนล้างหน้าจอไปแล้วก็เข้าใหม่นั่นเองให้เป็นภาษาพม่านะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับจะใครจะทำในคอม พี ซี นะครับหรือว่าใครจะทำในมือถือรุ่นไหนก็ได้ได้หมดนะครับ iPhone Android ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทำได้หมดทุกรุ่นนะครับทำตามพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียด ดูนะครับมันจะขึ้นภาษาพม่าแล้วนะครับในส่วนขั้นตอนนี้ตรงโหลดทรัพยากรตรงนี้นะสังเกตดีๆนะครับผมนี่เห็นไหม ขึ้นภาษาพม่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือถ้าขึ้นแบบนี้เดี๋ยวก็คือแปลว่าเข้าเซิร์ฟพม่าเรียบร้อยแล้วนะครับไปเรากดเข้าไปเลยนะครับเรากดเข้าตัวเกมไปเลยเดี๋ยวพี่จะสอนแบบละเอียดเลยให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับทีนี้เข้ามาหน้าแรกแบบนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นภาษาพม่าหมดเลยนะครับนี่ดูภาษาพม่าหมดเลยนะประมาณนี้ทีนี้เรากดเข้ามาเลยตรงไหนก็ได้ช่องตรงไหนก็ได้กดเข้ามานะครับจากนั้นก็กดมาที่อันสุดท้ายตรงนี้รูปอ่ายังไงอะสัญลักษณ์รูปสัญญาณตรงนี้นะครับผมอ่ะเหมือนประกาศนั่นแหละนะครับจากนั้นมันจะมีสองอันนะครับให้เราเลือกอันแรกตรงนี้นี่เลยนะครับแล้วก็จากนั้นกดตรงนี้เลยตามเมาส์พี่เลยนะตรงขาวๆตรงนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บ นะครับผมอ่ะจากนั้นรอสักครู่นะครับผม อ่ะโอเค ถ้าใครขึ้นแบบนี้แปลว่าได้นะครับ แต่ถ้าใครขึ้นแบบว่าเข้าอีกหน้านึงเนี่ยแปลว่าไม่ได้นะ แปลว่าแบบยังไงอะอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าถ้าใครขึ้นแบบนี้เนี่ยมีกล่องของขวัญสีแดงๆแบบนี้แล้วก็ปุ่มเหลืองๆแบบนี้ก็คือได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยก็จะมีสองแถบข้างบนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นแบบนี้รับได้แน่นอนนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ปุ่มสีเหลืองเลยปุ๊บนะครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือกนะครับสำหรับ skin ปืนนะครับผมอันไหนก็ได้นะพี่ลองหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ปืน FAMAS เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ เอ็ม หกสิบ เอ็ม เก้าสิบ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นะครับลูกซองควงนะครับอักอะไรต่างๆเนี่ยเวกเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับได้หมดใครจะชอบ skin ปืนไหนก็เลือกได้เลยนะครับส่วนตัวพี่เนี่ยชอบในส่วนอ่าตรงไหนล่ะ ลูกซองแล้วกันนะลูกซองยาวแล้วกันนะครับพอเลือกแบบนี้เสร็จอันไหนก็ได้ย้ำว่าอันไหนก็ได้นะครับผมเราก็กดสีเหลืองตรงนี้ไปได้เลยนะครับมันจะได้ของฟรีเลยนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับผมไปกดไปเลย อ่าพึบ เรียบร้อยครับผม รับในส่วนชิ้นส่วนความทรงจำสีทองนั่นเองนะครับห้าสิบอันฟรีๆเลยนะครับโอ้โหย้ำว่าสำหรับการ์ดทองตัวนี้นะครับ อ่ารับในส่วนเซิร์ฟพม่าเนี่ยจะเข้าในส่วนเซิร์ฟไทยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับห้าสิบใบตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่เชื่อไปดูได้เลยนะครับนะก็คือถ้าเรารับแบบนี้เสร็จนะครับเราก็กดไปดูว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะก็กดเข้าไปดูในส่วนอ่าตรงไหนนะ ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับแล้วก็กดมาที่ตรงนี้เห็นไหมขึ้นแดงแล้วนะครับปุ๊บนี่มาแล้วห้าสิบอันนะครับนี่ได้รับฟรีๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่ทำได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อไปนั่นเองให้พี่ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับชิ้นส่วนความทรงจำไว้อัพเกรดตัวละครนั่นเองอัพยังไงมาเดี๋ยวพี่พาไปดูก็คือเข้าไปที่ตัวละครครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ละกันนะครับผมกด
Somewhere, someday,
ที่ตรงนี้
there will be a terminus for human beings.
นะครับมันจะมีอัพตรงนี้เห็นไหม เราก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับนะครับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็คือสามารถอัพอัพอัพเกรดได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับไม่ยากนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับมาสอนรับของฟรีกันนะครับเดี๋ยวพี่จะกลับไปเซิร์ฟไทยเนี่ยแล้วกันนะครับในส่วนเซิร์ฟนี้ก็คือ อ่าวิธีเข้ากลับไปเซิร์ฟไทยก็ง่ายๆครับผมให้เรากดมาที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมแล้วก็กดไปที่ ภาษาไทยนะครับนี่แล้วก็กดตกลงตกลงอีกนะครับจากนั้นก็ปัดหน้าจอเหมือนเดิมเลยนะครับปัดหน้าจอแล้วก็เข้าไปที่ Free Fire ก็จะเป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับพอเปลี่ยนภาษาเสร็จก็กดเข้าไปเลยครับนี่มาเป็นภาษาไทยละภูมิภาคไทยเห็นไหมเนี่ยข้างบนเนี่ยเรียบร้อยครับผมคือเราเข้ามาเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับว่านะครับผมมันอยู่ตรงไหนนะครับก็คือแต่งตัวนะครับแล้วก็ อื่นๆเนี่ยเห็นไหมก็กลับมาเซิร์ฟไทยได้ปกตินะครับก็อยู่ในส่วนเซิร์ฟไทยปกติเลยนะครับนี่เป็นเซิร์ฟไทยนะครับของแท้นะครับไม่มีภาษาพม่านะครับนี่ภาษาไทยนะครับประมาณนี้แหละนะครับผมเนาะก็มาสอนกันง่ายๆเป็นของฟรีแบบง่ายๆส่วนเพชรก็ไปสมัครเอานะครับใครที่มี YouTube ห้าพัน sub ขึ้นไปนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ใครที่ทำได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้กลับว่าสวัสดีครับ